พักนี้แม่เพ็ญเป็นบ่อยเหลือเกินแม่เพ็ญก็อยากจะเช็คสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆค่ะ เมื่อวานนี้อากาศดีมากเลย กะว่าจะไปตีกอล์ฟค่ะ แต่ไปตีไม่ได้ อากาศดีมาก แล้วแม่เพ็ญก็ไปหาหมอมาเนาะ อาการก็ไม่ดี มันจะฉี่ตลอดเลย <laughs> คือมันรั่วนะคะ สุขภาพไม่ดีเนาะ เป็นท่อปัสสาวะอักเสบ ถ้าเป็นเมืองไทยนี้หมอจะตรวจให้ละเอียด แต่ที่นี่หมอไม่ได้ตรวจอะไรเลย ให้แต่ยามากิน ทีนี้ยาเขาก็แรงแรงแรงมากเลย ดีนะที่แม่เพ็ญไม่ไปตีกอล์ฟเมื่อวานนี้ แม่เพ็ญอยากจะไปมากเลย เพื่อนเขาชวนแม่เพ็ญก็อยากจะไปด้วยเนาะ ทีนี้พอชวนปุ๊บแม่เพ็ญก็รีบอาบน้ำแต่งตัวเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าสปอร์ตจะไปตีกอล์ฟนะคะ ก็รอรออยู่สองชั่วโมง ทีนี้พอเลยชั่วโมงไปแล้วมันก็เย็นแล้วเนาะ เย็นแล้วแม่เพ็ญก็โอ๊ยไม่ไปดีกว่า มันต้อง โอ้โห ทุ่ม ทุ่มกว่าเลยค่ะแม่เพ็ญก็เลยไม่ไป ไม่ไปก็เลยอยู่บ้าน อยู่บ้านทีนี้คุณลุงก็ส่งข้อความมาบอกว่ากำลังกลับบ้าน กลับบ้านแล้วเราไปซื้อของกันนะ แล้วแม่เพ็ญก็เลยบอกว่า เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม เพราะว่าวันนี้ฉันจะไปตีกอล์ฟแม่เพ็ญว่าอย่างนี้ ตอนนั้นช่วงรออยู่นะคะ บอกอ้าวเหรองั้นซื้อพรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> แกว่าอย่างนั้น แล้วแม่เพ็ญก็ส่งข้อความไปตามหลัง บอกว่าตกลงฉันไม่ได้ไปตีกอล์ฟด้วยนะ เพราะว่านี่ก็เย็นแล้ว แล้วฉันก็เหนื่อยด้วย มันไม่ไหว ฉันไปซื้อของกับเธอดีกว่า แกก็ดีใจค่ะ พอแกมาถึงก็ไปซื้อข้าวซื้อของ ซื้อข้าวปลาอาหารกัน แล้วก็มาทานอาหารที่เราซื้อมานะคะ ทานเสร็จแกก็นั่งดูทีวี แล้วแกก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าแกตื่นแต่เช้า แกก็ไม่ไหว แกก็ไปนอนพักที่โซฟา ส่วนแม่เพ็ญบอกว่าฉันจะไปนอนนะ ฉันไม่ไหว แล้วเมื่อวานนี้แกบอกว่าฉันจะพักที่โซฟา แล้วก็จะทำงานนิดนึงก่อนที่จะไปนอน ทีนี้แกไม่ได้ทำงานค่ะ แกง่วง แกก็เลยเข้าไปนอนนะคะ ส่วนแม่เพ็ญน่ะเข้าไปนอนก่อนแก ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ปกตินี้เวลาแกไปนอน เวลาแกทิ้งตัวลงเตียงอ่ะ แม่เพ็ญจะแทบกระโดดเลยค่ะ เพราะว่าตัวแกใหญ่แล้วก็แกทิ้งตัวลงแล้ว แล้วเตียงมัน มันยุบอะค่ะ เหมือนช้างเลย <laughs> แม่เพ็ญนี่ลอยแทบลอยขึ้นเหนือเตียงเลย เพราะว่าแกไม่ได้ระวังเลย แกทิ้งตัวลงนอนเลย แต่เมื่อวานนี้แม่เพ็ญนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย ปกตินี้จะรู้ทุกครั้ง เพราะว่าเมื่อวานนี้ไข้ขึ้นค่ะ แม่เพ็ญส่งข้อความไปหาเพื่อนบอกว่าดีนะที่ไม่ได้ไปตีโก้เพราะว่าไข้ขึ้น แม่เพ็ญก็กินยา กินยาเสร็จแล้วก็ไปนอนค่ะ โหไข้ ไข้ขึ้น คือ เวลาไปหาหมอนั้นหมอก็ถามว่ามีไข้ไหมแม่เพ็ญบอกว่าไม่มี แต่พอมากินยา วันเดียว ตอนเย็นมาไข้ขึ้นค่ะ อาการไม่ดีบวกกับยาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ายาแรงมากเลย ทีนี้เมื่อเช้านี้แม่เพ็ญก็ไปส่งคุณลุงที่สถานีรถไฟ ความจริงอ่ะแกอยากจะเดินไป แต่แม่เพ็ญอ่ะพูดกับแกเอ่อ เมื่อวันก่อนนั้นบอกว่าฉันขับรถไปส่งเธอที่สถานีรถไฟมันก็ มีความสุขดีนะ เพราะว่ามันมีหลายคนที่ไปส่งแฟนเขาที่สถานีรถไฟมันก็ดูหวานดี <laughs> แม่เพ็ญคิดว่าอย่างนั้น เขาก็ขี้เกียจเดินนะมั้ง เมื่อเช้าเนี้ย <laughs> เขาก็ตื่นพอมีเวลาอยู่ค่ะ ตื่นแล้วก็เดินไปที่ท่ารถไฟก็ใช้เวลาประมาณประมาณ เอ่อไม่เป็นเดินอะประมาณ สี่ห้า นาที ส่วนแกใช้เวลาสิบนาที เพราะว่าแกเดินช้า เมื่อเช้าแม่เพ็ญก็เลย ถามแกบอกว่าเธอจะเดินเองหรือว่าจะให้แม่เพ็ญขับรถไปส่ง และแกก็ยิ้ม <laughs> แกก็ยิ้ม แล้วแม่เพ็ญก็ตีสีหน้าออกเลยว่าแกอยากจะให้แม่เพ็ญไปส่งค่ะ แม่เพ็ญก็เลยพูดต่อ พูดต่อว่า ถ้าเธอมีเวลาน้อย ตอนเช้าๆเนี่ยฉันไปส่งเธอได้นะ และแกก็ยิ้มอีกค่ะ ทีนี้แกก็ตอบ แกตอบว่า ถ้าเธอ ชอบ เธอบอกเมื่อคราวที่แล้วบอกว่าเธอชอบ เธอบอกว่ามันมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เธอก็ขับรถไปส่งฉันได้นะ ฉันอนุญาต แกก็ยิ้ม <laughs> แกขี้เกียจเดินค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเช้ามานี่แกขี้เกียจเดิน ยิ่ง ไม่เป็นเอาอกเอาใจอย่างเงี้ย แล้วแกจะทำตัวขี้เกียจขึ้น <laughs> แม่เพ็ญก็เลยไปส่งค่ะ ไปส่งแก วันนี้อาการก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็กินยาวันที่สอง เวลาเข้าห้องน้ำไปฉี่อะไรเงี้ย ก็จะไม่ปวดมาก เมื่อวานนี้ยังปวดทั้งวันอยู่เลย แต่ก็ยังอุตส่าห์อยากจะไปตีกอล์ฟคิดดูใจมันอยากจะไป ใจมันอยากจะไปแต่ร่างกายไม่ไหว ตอนที่คุณลุงโทรมานั้นแม่เพ็ญบอกว่าจะไปตีกอล์ฟคุณลุงก็บอกอยู่ค่ะ บอกว่า ให้พักผ่อนบ้าง แต่แม่เพ็ญคิดว่าแม่เพ็ญไหวอะค่ะ ก็เลยอยากจะไปตี พอเย็นๆมานี่ไข้ขึ้นก็เลย โอ้ ก็ขอบคุณคุณลุงเลยค่ะ ว่าขอบคุณนะที่ ที่เบรกฉันเอาไว้ แต่เบรกไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าใจมันอยากจะไป ถ้าอาการดีมันก็อยากจะไป พอดีอาการ ช่วงนั้นไม่ดีไข้ขึ้นก็เลย มาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ จาก ใส่เสื้อผ้าสปอร์ตเตรียมไปตีกอล์ฟกับเพื่อนนะคะ พอแกมาไม่เป็นก็ เปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเอาชุดสปอร์ตออก แล้วก็ไปซื้ออาหารแกนั่นเลยค่ะ โอ้ พักนี้ไม่เป็นเป็นเป็นบ่อยเหลือเกิน ไม่เป็นก็อยากจะเช็คสุขภาพ แต่ว่ามันแพงเหลือเกิน ไปเช็คสุขภาพที่เมืองไทยก็ไม่เห็นว่ามัน มันไม่ละเอียด หรือว่าต้องเป็นที่โรงพยาบาลก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นอยากจะเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณลุง คุณลุงแกเช็คทุกอย่าง โอ้โหแต่ราคา เป็นแสนนะคะ แกไปเช็คสุขภาพอะ ที่นี่แพงมากเลย เป็นแสนเลย บาทนะคะ แต่ถ้าไปเช็คเมืองไทยก็ หลายหมื่นอยู่ ไม่เป็นถามเพื่อนบอกว่าหลายหมื่นอยู่ แต่ไม่เป็นไม่เคยไป เช็คที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ตอนที่ไปเมืองไทยนั้นไม่เป็นก็ไปเช็คสุขภาพ ไม่เป็นบอกที่โรงพยาบาล บ้านนอกที่หมู่บ้านไม่เป็นเลยค่ะ บอกว่าอยากจะเช็คสุขภาพ เช็คทุกอย่าง แต่ทีนี้เช็คทุกอย่างของโรงพยาบาลที่บ้านไม่เป็นนะคะบ้านนอกอ่ะ เขาเช็คยังไงก็ไม่รู้ เช็คสุขภาพหมด เขาก็ไม่มีอะไรตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วก็ ตรวจ ชีพจร แล้วก็ตรวจ ความดัน มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรมากเลย แล้วการตรวจสุขภาพทั้งร่างกาย ตรวจทุกอย่างนั้นเขาตรวจยังไงไม่เป็นไม่เคย กะว่าจะลองดูว่ามันเป็นยังไงตรวจสุขภาพ คือตรวจ เช็คทั้งหมดนะคะ แต่ไม่เป็นอาจจะไปโรงพยาบาลผิดก็ได้ ไม่รู้ว่าเขาเช็คอะไรบ้าง เขาก็ไม่ได้เช็คอะไรมากมาย แต่โรงพยาบาลใหญ่นี่ไม่รู้อยากจะรู้จังเลย เดี๋ยวรู้จักโรงพยาบาลดีๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะลองเช็คดูโอกาสหน้าค่ะ แต่ที่นี่ไม่อยากจะเช็คอะค่ะแม่เพ็ญคิดว่า หมอที่นี่เขาไม่เช็คให้แล้วโรงพยาบาลไม่เช็คให้นอกจากไปโรงพยาบาลส่วนตัว เมื่อไปโรงพยาบาลส่วนตัวต้องจ่ายเองทุกอย่างแล้วมันแพงมากเลย แต่ไม่ต้องรอคิวนะคะ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลธรรมดาของ รัฐบาลเขาจะไม่เช็คให้นอกจากโรงพยาบาลเอกชนเป็นโรงพยาบาลส่วนตัวเท่านั้นเขาถึงจะเช็คให้ค่ะ แม่เพนก็เลยไม่มีเงินสู้ค่ะเพราะมันแพงเกินไป คอยดูก่อนถ้ามีโอกาสแม่เพนก็อยากจะไปเช็คสุขภาพที่เมืองไทยแต่ว่าเพราะว่าที่เมืองไทยเขาเช็คดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะติดตามยังไงอะค่ะ นี่ค่ะแม่เพนก็มาบอกอาการแม่เพนเป็นห่วงสุขภาพตัวเองมากเลยพักนี้ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ก็ก็แก๊กแก๊ก อายุก็มากขึ้นแล้วร่างกายมันก็ สึกหรอ <laughs> แม่เพนก็ พูดกับคุณลุงเมื่อเช้าอะค่ะตอนที่ขับรถไปส่งแกแม่เพนบอกว่า สุขภาพเขาอะพักหลังนี้ฉันเดินแล้วมันปวดทั้งสองข้างเลยเพราะว่าไปตีกอล์ฟแล้วไปเข็นรถ ขึ้นเขาอะค่ะเพราะว่าเนินที่สนามกอล์ฟอะมันสูง เวลาแม่เพนไปตีทีไรแม่เพนจะเข็นขึ้นมันมีขึ้นมีลงอู้เหนื่อยลงนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาขึ้นนี่เหนื่อยมากเลยเพราะว่าเราต้องเข็นขึ้น แล้วก็เดินเยอะด้วยค่ะเนี่ยค่ะแม่เพนก็มาคุยเรื่องสุขภาพนิดหน่อยว่าแม่เพนน่ะ ไปหาหมอมาแล้วได้กินยาแรงแล้วยานั้นทำให้แม่เพน มีไข้ไข้ขึ้นต้องรีบไปนอนเลยค่ะเมื่อวานนี้ ทีนี้เช้ามาแม่เพนก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วฉี่ก็ไม่ปวดเท่าไหร่ มันไม่ขัดเท่าไหร่รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีอยู่ ก็ยังก็ยังเพลียอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่เพนจะอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปข้างนอกก็ยังไม่รู้เลยแต่ต้องรอลูกสาวกลับมาก่อน แล้ว แล้วก็ ดูว่าแม่เพนจะ ออกข้างนอกหรือว่าจะอยู่บ้านกับลูก เพราะว่าแม่เพนก็มีธุระที่อยากจะทำเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพนก็คงจะมาแบ่งปันสถานการณ์เรื่องสุขภาพของแม่เพน หลังจากที่แม่เพนไปหาหมอมา ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ แม่เพนก็เป็นห่วง แล้วก็อยากจะเช็คสุขภาพที่เมืองไทย เดี๋ยวแม่เพนก็ต้องสอบถาม เพื่อนๆดูเลยค่ะว่าโรงพยาบาลไหน สมควรที่จะไปเช็คสุขภาพเวลาไปก็จะไปพักอยู่ที่กรุงเทพก็อยากจะรู้ว่าโรงพยาบาลที่กรุงเทพมีโรงพยาบาลอะไรบ้างที่ สมควรที่จะไปเช็คสุขภาพ แล้วราคาก็ ปกติคือไม่สูงไปเพราะว่าบางโรงพยาบาลราคาสูงมากคือสู้ไม่ไหว โหมันแพงเกินค่ะบางโรงพยาบาลก็ราคาโอเค แต่โอเคหรือไม่โอเค แม่เพนก็อยากจะให้เขาเช็คอย่างละเอียด ก็คอยดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปไทยปีไหน อาจจะได้ไปไทยปีหน้า หรือว่าปลายปีนี้ ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าคุณลุงพูดอยู่ อยากจะไปไทยปลายปีนี้ สักอาทิตย์หนึ่งแกว่าอย่างนั้น ไปทั้งทีก็ไปแค่อาทิตย์เดียวเอง แต่ถ้าไม่เป็นไปคนเดียวก็จะไปอยู่นานค่ะ แล้วก็จะหาเวลาไปคนเดียว มันจะสะดวกกว่า คลิปนี้แม่เพ็ญก็คงจะฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า บุญรักษาพระคุ้มครอง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ แล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เพื่อนๆโชคดีปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ